เมืองหลวงใหม่ของประเทศอินโดนีเซีย สร้างไว้สำหรับชนชั้นนำเท่านั้นใช่ไหม กำลังเป็นคำถามใหญ่ๆที่ประชาชนชาวอินโดนีเซียตั้งคำถามกับรัฐบาลของเขาครับเพราะว่าเมืองหลวงแห่งใหม่ของเขาเมือง Nusantara ซึ่งได้เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งเป็นวันฉลองวันชาติหรือวันฉลองเอกราชครบรอบ 79 ปีของประเทศอินโดนีเซีย ถ้าพูดให้ถูกเมืองนี้คือเมืองศูนย์ราชการแห่งใหม่ เพราะเขาย้ายเฉพาะหน่วยงานราชการระดับประเทศออกจากนคร Jakarta ซึ่งอยู่บนเกาะชวานะครับเมืองหลวงเดิมออกไปอยู่ที่เกาะบอร์เนียวที่จังหวัดกาลิมันตันส่วนศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของประเทศเกตเวย์และอื่นๆที่สำคัญทางเศรษฐกิจยังคงอยู่ที่ Jakarta ตามเดิม เมืองนี้เปิดใช้งานไปเรียบร้อยแล้วครับเดือนครึ่งเท่านั้นแต่ว่ามีเสียงจากคนอินโดนีเซียด้วยความไม่พอใจกับความไม่พร้อมของโครงสร้างพื้นฐานต่างๆและรีบเปิดใช้งานจนมีข้อบกพร่องต่างๆหรือมีความไม่สมบูรณ์มากมาย คนที่ได้ไปอยู่อาศัยในเมืองนี้แล้วและใช้งานเมืองนี้จริงๆได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่พร้อมความไม่สมบูรณ์โดยเฉพาะยิ่งการขาดแคลนบริการสาธารณะขั้นพื้นฐานครับอันนี้หมายถึงบริการขั้นพื้นฐานที่ประชาชนทั่วไปไม่ว่าจะเป็นผู้ยากจนหรือผู้มีรายได้ปานกลางสามารถเข้าบริการและสามารถจ่ายได้ไหวครับมันถูกเผยแพร่ในสื่อ The Star ของประเทศมาเลเซียซึ่งได้นำเอาข่าวของ Jakarta โพสต์ซึ่งเป็นสื่อท้องถิ่นของประเทศอินโดนีเซียนะครับมาทำการขยายความต่อว่าตอนนี้สถานการณ์ของ Nusantara หลังจากเปิดอย่างเป็นทางการมาได้เดือนครึ่งกำลังขาดแคลนโครงสร้างพื้นฐานสาธารณะขั้นพื้นฐานสำหรับประชาชนทั่วไปเป็นอย่างหนัก เพราะว่าโครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่ เป็นบริการสาธารณะสำหรับชนชั้นนำหรือผู้มีรายได้มากเท่านั้น โรงพยาบาลอยู่ในขั้นตอนของการก่อสร้างและ3โรงพยาบาลที่กำลังก่อสร้างอยู่เป็นโรงพยาบาลภาคเอกชนแต่ยังไม่มีโรงพยาบาลของรัฐไว้บริการประชาชนทั่วไปแต่อย่างใด สถานศึกษาก็มีปัญหาเช่นกันครับโรงเรียนณวันนี้เป็นโรงเรียนของเอกชนและเป็นโรงเรียนนานาชาติกำลังสร้างอยู่4แห่งซึ่งจะเปิดปลายปีนี้1แห่งและยังไม่มีโรงเรียนของรัฐ เสียงวิพากษ์วิจารณ์ของคนอินโดนีเซียต่อเมืองนี้ดังขึ้นเรื่อยๆครับเขาวิพากษ์ว่าเมืองหลวงใหม่แห่งนี้ต้องการสร้างภาพสร้างเอกลักษณ์อัตลักษณ์ว่าเป็นเมืองระดับโลกจึงมีบริการต่างๆที่เป็นระดับนานาชาติระดับ international แต่ที่ซ่อนเอาไว้ก็คือไม่มีบริการสาธารณะสำหรับคนอินโดนีเซียเองอย่างเพียงพอโดยเฉพาะยิ่งกลุ่มคนที่ทำงานบริการด้านต่างๆซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ขับเคลื่อนเมืองให้อยู่ได้เช่นพนักงานทำความสะอาดเรื่องต่างๆนะครับร้านสะดวกซื้อซึ่งมีพนักงานที่ต้องการแรงงานราคาถูกมาขายของ ซึ่งคนอินโดนีเซียฐานะยากจนทำงานเหล่านี้ทั้งนั้นครับและคนเหล่านี้ต้องดูแลตัวเองเป็นอย่างมากและถูกบีบบังคับให้ออกไปอยู่บริเวณชานเมืองหลวงใหม่แห่งนี้เพราะว่ารัฐบาลอินโดนีเซียไม่ได้มีการวางแผนและจัดเตรียมที่อยู่อาศัยและโครงสร้างพื้นฐานต่างๆไว้รองรับคนกลุ่มนี้ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการพัฒนาเมืองขนาดใหญ่และเมืองระดับนานาชาติถูกซ่อนไว้ด้วยบริการของคนตัวเล็กตัวน้อยเหล่านี้ทั้งหมดนะครับแต่ไม่เตรียมไว้ให้เขาเลยเขาต้องเดินทางไกลขาดแคลนโครงสร้างพื้นฐานมีต้นทุนในการใช้ชีวิตที่แพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้ววิถีชีวิตก็ยังเกิดความแตกต่างกันอย่างมาก ชานเมืองที่อยู่ไกลๆสำหรับคนกลุ่มน้อยกลุ่มนี้นะครับกลายเป็นชุมชนแออัดที่ไร้ระเบียบไม่มีบริการสาธารณะแล้วเกิดความแตกต่างจากตัวเมือง Nusantara ซึ่งเป็นศูนย์ราชการที่สร้างไว้ในระดับ international มีการวางแผนวางผังเป็นอย่างดีและมีบริการสาธารณะที่ดีได้มาตรฐาน นักข่าวของ Jakarta Post เนี่ยวิพากษ์เอาไว้ว่าถ้าแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำเหล่านี้ไม่ได้ จะส่งผลกระทบต่อการเงินและการคลังของรัฐบาลอินโดนีเซียตามมาอย่างมากมายอย่างที่คาดไม่ถึงเลยทีเดียว ปรากฏการณ์นี้เคยเกิดขึ้นแล้วเมื่อประมาณปี 1960 ครับกับประเทศบราซิล บราซิลเป็นแบบเดียวกับที่อินโดนีเซียเป็นกับ Nusantara เลยครับณวันนั้น 1960 บราซิลสร้างเมืองหลวงใหม่ก็คือนครบราซิเลียซึ่งยังเป็นเมืองหลวงอยู่ทุกวันนี้แล้วก็ไม่ได้วางแผนไว้สำหรับผู้มีรายได้น้อยและแรงงานที่จะทำการบริการให้กับเมืองเช่นกัน เหมือนกันเลยครับแรงงานราคาถูกแรงงานบริการทั้งหลายต้องไปอยู่ในชุมชนแออัดหรือว่าสลัมนอกเมืองค่าเดินทางไกลโครงสร้างพื้นฐานต่างๆไม่พอทำให้ต้นทุนบริการสาธารณะและบริการพื้นฐานของบราซิเลียแพงขึ้นเป็นอย่างมากและนำมาซึ่งความตกต่ำทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่หรือว่า economic crisis ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศบราซิลจนทำให้ประเทศบราซิลกลายเป็นประเทศยากจนมาจนถึงทุกวันนี้ ประเทศอินโดนีเซียก็กำลังเดินไปสู่เส้นทางนั้นหรือเปล่านักข่าวของ Jakarta Post ตั้งคำถามตัวนี้ขึ้นมา นอกจากปัญหาความเหลื่อมล้ำในเขตเมือง Nusantara เองแล้วนะครับยังมีปัญหาความเหลื่อมล้ำในภาพใหญ่อีกหลายภาพทีเดียว ภาพแรกก็คือ Nusantara เนี่ยตั้งอยู่ทางด้านเหนือของจังหวัดกาลิมันตัน แล้วตั้งแต่โครงการเมืองหลวงแห่งใหม่นี้เริ่มต้นวางแผนขึ้นมามีการเคลียร์พื้นที่เริ่มก่อสร้างจนสร้างเสร็จเกือบสมบูรณ์แล้วเนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา พบว่าเกิดการกระจุกตัวของการพัฒนาและการลงทุนอยู่แถว Nusantara เท่านั้นเลย ส่วนพื้นที่อื่นๆของจังหวัดกาลิมันตันแทบจะหยุดหรือไม่มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดเลยมันย้ายเอาการพัฒนาที่ควรจะกระจายตัวทั่วทั้งจังหวัดกาลิมันตันมากระจุกตัวรวมศูนย์อยู่ที่เดียวเท่านั้นทำให้พื้นที่อื่นๆด้อยพัฒนาหรือยากจนลงในขณะที่มีแต่ Nusantara เท่านั้นที่เจริญขึ้นนะครับ แล้วก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของเงินสนับสนุนหรือเงินสร้างแรงจูงใจให้ข้าราชการย้ายจาก Jakarta มาอยู่ที่ Nusantara อีกด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลอินโดนีเซียออกมาตรการสร้างแรงจูงใจดึงข้าราชการให้ย้ายจาก Jakarta มาอยู่ที่ Nusantara โดยจ่ายเงินถึง 6,300 US ดอลลาร์นะครับต่อคน หรือคิดเป็นเงินไทยก็คือประมาณ 210,000 บาท เงินจำนวนนี้นะครับเท่ากับเงินประจำตำแหน่งของผู้บริหารระดับสูงของภาครัฐ1ปีเต็มๆทีเดียว ซึ่งโดนวิพากษ์วิจารณ์มากว่าใช้เงินกับก้อนนี้ไปเป็นจำนวนมากซึ่งก็แน่ล่ะเพราะว่าถ้าข้าราชการย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วต้องจ่ายค่าเล่าเรียนลูกในระดับของโรงเรียนนานาชาติเวลาเจ็บป่วยต้องเข้ารักษาพยาบาลในโรงพยาบาลภาคเอกชนเขาก็ต้องได้เงินจำนวนนี้มาชดเชยกับค่าครองชีพของเขาที่ต้องจ่ายค่าเล่าเรียนลูกกับค่ารักษาพยาบาลที่แพงขึ้นมากนะครับ แต่ว่าจ่ายขนาดนี้มีมาตรการขนาดนี้แล้วก็ไม่ได้ผลครับเพราะว่าข้าราชการยังไม่ยอมย้ายมาอยู่โดยสมัครใจ ต้องใช้การบังคับให้รับเงินแล้วก็ใช้อำนาจของรัฐนะครับการปกครองต่างๆของรัฐที่สั่งให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยย้ายมาอยู่ที่ Nusantara นี้แต่มาตรการอย่างนี้ก็เป็นตัวชี้วัดสำคัญหรือตัวบ่งชี้ชัดเจนครับว่าข้าราชการเนี่ยไม่ยอมย้ายมาอยู่ที่นี่ครับเพราะว่าโครงสร้างพื้นฐานไม่พร้อมแต่อย่างใดเลย พอมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักแบบนี้นะครับก็มีผลต่อประเด็นทางการเมืองครับเพราะว่าประธานาธิบดีโจโกวีเนี่ยก็ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักก็เลยหาทางแก้ต่างครับด้วยการบอกว่าอันเนี้ย Nusantara ไม่ใช่โครงการส่วนตัวของประธานาธิบดี แต่เป็นโครงการที่รัฐสภาของประเทศอินโดนีเซียร่วมกันอนุมัติโครงการนี้ด้วยเสียงเห็นชอบถึง 93% ของเสียงในรัฐสภาทั้งหมด วิธีการพูดแบบนี้ของประธานาธิบดีโจโควีมันก็แสดงให้เห็นชัดเจนครับว่าโครงการ Nusantara มีปัญหาอย่างหนักจริงๆเพราะว่าวิสัยของนักการเมืองครับไม่ว่าชาติไหนก็ตามนิสัยเขาเอาดีเข้าตัวเอาชั่วใส่คนอื่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าโครงการนี้มีเสียงตอบรับที่ดีท่านประธานาธิบดีโจโควีก็คงต้องบอกว่าเป็นโครงการของตัวเองที่เป็นคนริเริ่มและดำเนินการขับเคลื่อนมาอย่างหนักเพื่อเรียกคะแนนเสียงนั่นเอง ก็จะเห็นว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเล่าให้ฟังหลังจากที่ Nusantara เปิดมาได้เพียงแค่1เดือนครึ่งเท่านั้นครับแต่หลังจากนี้ยังต้องใช้งานอย่างเป็นทางการต่อไปอีกยาวซึ่งยังคงต้องติดตามกันต่อไปครับแค่เดือนครึ่งเราเห็นปัญหาอยู่แต่ต่อไปอาจจะดีขึ้นแย่ลงหรือทรงตัวก็ได้นะครับแต่ก็นับเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับการย้ายเมืองหลวงเพื่อเป็นบทเรียนสำหรับประเทศไทยในการพัฒนาการย้ายเมืองหลวงถ้าเราจะมีต่อไปในอนาคตเช่นกันวันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ